เริ่มต้นออกเดินทาง บทที่1 การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการออกเดินทางด้วยตัวของเธอเอง ครูของฉันสอนว่า การเดินทางเป็นการออกไปให้ไกลจากกะลาอย่างแท้จริง และวิธีออกไปให้ไกลจากกะลามี 4 วิธีคือ 1. ออกจากกะลาด้วยการอ่าน 2. ออกจากกะลาด้วยการเดินทาง 3. ออกจากกะลาด้วยวิสัยทัศน์ 4. ออกจากกะลาด้วยการออกจากคอมฟอร์ตโซน การอ่านเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นที่เคยประสบมาแล้ว หรือเป็นการเรียนรู้จากจินตนาการ การตกผลึกของจิตวิญญาณ และความเข้าใจอย่างแท้จริงของคนอื่น แต่ถ้าหากเธอมีโอกาสเดินทางไปถึงที่ และได้สัมผัสบรรยากาศในสถานที่จริงๆ ก็จะทำให้เธอสามารถหยั่งรู้ และเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และเกิดประสบการณ์จากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เป็นองค์ความรู้ ความเข้าใจเชิงประจักษ์ด้วยตัวของเธอเอง การเดินทางทำให้เธอได้เรียนรู้ และได้พบสิ่งใหม่ เป็นการเปิดห้องเรียนสู่โลกกว้าง ให้สิ่งรอบข้างเป็นครู เพื่อให้เธอได้เรียนรู้กับบทเรียนเชิงประจักษ์อย่างแท้จริง การเดินทางไม่ใช่แค่ทำให้เธอได้เห็นวิถีชีวิตของคนในประเทศนั้นๆเท่านั้น แต่การเดินทางมีค่ามากกว่าการท่องเที่ยว เพราะมันเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้